สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับวันนี้ก็จะเป็นคู่ในคืนวันเสาร์เตะในช่วงเวลา หกโมงครึ่งนะครับก็วันนี้ทางญี่ปุ่นถือว่าพลิกล็อกเลยนะครับแพ้ทางอิหร่านไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับอาริลาซาจาฮันบักนะครับยิงจุดโทษในช่วงนาทีบาปทำให้อิรักเป็นฝ่ายที่คว้าชัยชนะวันนี้เราเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปส่วนญี่ปุ่นก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าผิดหวังมากนะครับทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเป็นถึงเต็งแชมป์แต่ก็ต้องจอดอยู่แค่รอบนี้นะครับเราก็มาลงในรายละเอียดรายละเอียดของเกมวันนี้กันเลยดีกว่านะครับสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยฝั่งอิหร่านมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นบีไรวานนะครับกองหลังสี่คนคู่เซนเตอร์เป็นคาลิวซาเดจับคู่กับคานานิซาดิแกนนะครับกองตัวแบ็กซ้ายเป็นโมฮัมหมัดดีแบ็กขวาเป็นเรไซยานกองกลางสองคนเป็นอาฟาร์กนะครับจับคู่กับอิบราฮิมีกองกลางตัวรุกเป็นกอดดอสปีกซ้ายโมฮิบี้ปีกขวาจาฮันบาชส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นซาดาอัสมูนนะครับวันนี้เนี่ยพวกเขาก็เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับจากเกมที่แล้วเนี่ยเพราะว่าทางเมดิตารามีกองหน้าตัวความหวังที่เอาภาพเป็นปกคลิปเนี่ยถือว่าไม่ได้ลงสนามในวันนี้ติดโทษแบนไปนะครับทำให้น้องใส่ทางอิบราฮิมีกองกลางเบอร์แปดลงมาแทนแล้วก็ดันกอดดอสเนี่ยขึ้นมาเป็นกองกลางตัวรุกแทนนะครับนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นขุมกำลังที่จัดเต็มที่สุดของทางอิหร่านณวันนี้แล้วนะครับส่วนทางฝั่งญี่ปุ่นมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูซิออนซูซูกิกองหลังสี่คนมีทากาฮิโร่โทมิยสึจับคู่โคอิทาคุระแบ็กซ้ายฮิโรกิอิโตะแบ็กขวาเซยะไมคุมะกองกลางสามคนมีวาตารุเอนโดฮิเดมาสะโมริตะทาเคฟุสะคุโบะส่วนสามประสานเกมรุกไดเซนมาเอดะริสึโดอาและอายาเซอุเอดะนะครับวันนี้เนี่ยก็ดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนทีมเล็กน้อยนะครับก็ประมาณสามตำแหน่งก็แบ็กซ้ายนะครับอิโตะคืนตัวจริงมีกองกลางถือว่าเรโอฮันตาเตะเนี่ยเจ็บไปจากเกมที่แล้วนะครับต้องใช้โมริตะแทนแล้วก็ทางข้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนคนหนึ่งนะครับทางปีกซ้ายมาเอดะลงตัวจริงแทนเคโตะนากามูระนะครับรูปเกมในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าตลอดทั้งใน เก้าสิบ นาทีเนี่ยเกมก็ไม่ต่างกับคู่ออสเตรเลียกับเกาหลีใต้สักเท่าไหร่ก็คือทั้งสองทีมดูจะมีความตึงใส่กันทั้งคู่เลยนะครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ยญี่ปุ่นครึ่งแรกกันก่อนนะครับจะเป็นฝ่ายที่ครองบอลได้มากกว่านะครับแต่โอกาสในเกมรุกไปลุ้นประตูจ่อๆจะๆเนี่ยก็มีค่อนข้างน้อยนะครับส่วนทางอิหร่านเนี่ยก็พอๆกันนะครับเป็นฝ่ายครองบอลน้อยแต่ก็รับได้ค่อนข้างโอเคส่วนโอกาสทำประตูเนี่ยก็ได้เสียวนะโอกาสผมว่าพอๆกันเลยนะครับเปอร์เซ็นต์ครองบอลเนี่ยแทบไม่ได้จะไม่ได้วัดผลอะไรในเกมวันนี้เลยในครึ่งแรกก็เป็นเกมที่จะบอกว่าสูสีกันมากๆเลยนะครับสิ่งที่เป็นตัวหลักๆเลยในเกมวันนี้ก็คือการบีบ pressing ในแดนบนนะครับที่เรียกได้ว่าห้ามกระพริบตากันเลยทีเดียวในเกมวันนี้นะครับโดยเกาหลีขออภัยนะครับทางญี่ปุ่นแล้วก็อิหร่านเนี่ยทั้งสองทีมนี้ทำกันได้ดีทั้งสองทั้งสองแดนเลยนะครับในแดนหน้าเนี่ยก็จะมีจังหวะที่เห็นกันได้ตลอดทั้งเกมเลยว่าถ้าฝั่งไหนมีพลาดในแดนเกมรับเวลากำลังบิวเนี่ยฝ่ายเกมรุกฝั่งนั้นเนี่ยจะมีการได้บอลปุ๊บทำเร็วแล้วก็จบด้วยการยิงได้ตลอดเลยนะครับซึ่งก็โอกาสได้ลุ้นน่ากลัวในอย่างที่บอกไปว่ายังมีน้อยกันทั้งคู่นะครับก็สำหรับประตูที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับเกิดจากความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยเท่านั้นของอิหร่านนะครับก็จังหวะนี้เนี่ยเป็นโมริตะนะครับนาทียี่สิบแปดลากบอลเนี่ยคลุกคลิกไปมานะครับอิหร่านเนี่ยก็ เขาอยู่ในวงล้อมของอิหร่านนะครับก่อนที่จะหลุดมานะครับแล้วก็กลายเป็นพื้นที่เปิดนะครับพอหลุดมาประมาณ สองสาม คนในวงล้อมแล้วได้ยิงเวลาวานเนี่ยถือว่าประตูเซฟเอาไว้ได้นะครับแต่บอลปลิ้นเข้าประตูเป็นประตูขึ้นนำของญี่ปุ่นไปหนึ่งต่อศูนย์ก็เต็มที่อิหร่านในจังหวะนี้นะครับพลาดเล็กน้อยเท่านั้นเสียลูกนี้เนี่ยแต่ก็ถือว่าเสียประตูก็คือเสียประตูนะครับเป็นว่าต้องใช้เวลาอยู่พักใหญ่เลยหลังจากนั้นในการที่จะเรียกสติกลับคืนมานะครับแล้วก็มามีทำได้ดีขึ้นนะครับในช่วงประมาณห้านาทีสุดท้ายของครึ่งแรกเนี่ยดูเกมกลับมาละของอิหร่านนะครับแต่ก็ยังยิงประตูไม่ได้แล้วก็โอกาสน่ากลัวไม่มีเท่าไหร่สุดท้ายจบครึ่งแรกเนี่ยจบที่ญี่ปุ่นนำอยู่ลูกหนึ่งนะครับส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังมาเนี่ยเกมก็ยังเป็นญี่ปุ่นครองบอลอยู่นะครับแต่โอกาสอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังดูจะตึงๆกันเหมือนเดิมแล้วก็กลายเป็นว่าเกมเนี่ยมามีเกิดจุดผิดพลาดกันอีกแล้วนะครับคราวนี้เป็นญี่ปุ่นพลาดบ้างนาทีที่ห้าสิบห้าซิออนซูซูกินะครับวันนี้เนี่ยตอนแรกก็ถือว่ายังไม่ได้มีความผิดพลาดอะไรให้เห็นมากนะครับแต่จังหวะนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าเขาเป็นจุดเริ่มของความผิดพลาดไปเสียประตูของอิหร่านอีกแล้วนะครับก็วันนี้เป็นคนสาดยาวมาปุ๊บนะครับแล้วโดนทางอิหร่านเนี่ยตัดบอลได้ทีนี้โดนสวนกลับมาจนถึงหน้าประตูเลยนะครับสุดท้ายคนจบเป็นโมเฮบี้ปีกซ้ายนะครับได้ยิงก็เป็นลูกตีเสมอของทางอิหร่านไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็ต้องบอกว่าทางซูซูกิเนี่ย ลงมาในทัวร์นาเมนต์นี้ห้าเกมเท่ากับว่ามีส่วนร่วมในการผิดพลาดอย่างน้อยหนึ่งลูกเนี่ยทุกเกมเลยนะครับเหลือจะเชื่อจริงๆนะครับว่าจะมีส่วนทุกลูกแบบนี้นะครับก็ไปว่ากันต่อไปในเกมนะครับก็ต้องบอกว่าเกมในช่วงเวลาหลังจากนั้นนะครับตั้งแต่ประมาณนาทีที่หกสิบเป็นต้นไปเลยกลายเป็นเกมที่อิหร่านเนี่ยมาเป็นเกมของพวกเขาเลยก็ว่าได้นะครับได้กดใส่ญี่ปุ่นอยู่เรื่อยๆนะครับญี่ปุ่นเนี่ยต้องใช้คำว่าเจียนอยู่เจียนไปเลยก็ว่าได้นะครับในช่วงเวลาที่เหลือหลังจากนั้นโดยมีจังหวะที่ส่งบอลไปตรงตะข่ายอยู่ลูกนึงด้วยนะครับนาทีที่หกสิบสี่เป็นจังหวะวางยาวจากแดนหลังนะครับแล้วก็อัสมูนเนี่ยหลุดไปยิงเข้าแต่ล้ำหน้านะครับถือว่าน่าเสียดายมากลูกนี้ล้ำไปประมาณหัวไหล่ช่วงหัวไหล่นิดเดียวเลยนะครับเนี่ยจังหวะนี้ผู้คนพากย์เนี่ยถือว่าร้องว้าวเลยนะครับแบบมันนิดเดียวมากๆจริงๆนะครับก็พอมีตรงนี้โดนปุ๊บเนี่ย แล้วแบบเห็นญี่ปุ่นเห็นว่าสถานการณ์ดูไม่ดีขึ้นนะครับก็เลยมีการแก้เกมดอกแรกก็คือทางมิโตมะแล้วก็มินามิโนะนะครับสองตัวที่ถือว่าเป็นตัวดาวสตาร์ของพวกเขานะครับก็ลงมาแทนคุโบะแล้วก็มาเอดะปรับเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง เอามินามิโนะมาเล่นเป็นกลางรุกแทนนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเกมพวกเขาเนี่ยมันดูไม่ยกระดับขึ้นเลยนะครับแล้วก็โดนอิหร่านเนี่ยกดอย่างต่อเนื่องเลยต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยมินามิโนะกับทางมิโตมะเนี่ยลงมาแทบไม่ได้แผงฤทธิ์แล้วก็แทบไม่ได้ต่างอะไรกับชุดแรกเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีดราม่าในเกมวันนี้เกิดขึ้นจริงๆนะครับในช่วง เก้าสิบบวกหก ก็จะเป็นจังหวะที่โคอิตาคุระนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เขาเนี่ยฟอร์มในเกมก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีนักนะครับเพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยก็มีจังหวะบิวอัพอะไรเงี้ยแล้วก็จ่ายเนี่ยดูจะพลาดอยู่ประมาณสองครั้งนะครับที่ดูอยู่กับตาและจังหวะนี้นะเขาเนี่ยพลาดเอาอย่างจังเลยนะครับไปสอย กองหลังเบอร์สิบสามนะครับของทางอิหร่านเนี่ยชื่อยาวๆนะครับก็คนนี้ไปถอยปุ๊บล่วงแบบเต็มข้อเลยนะครับเสียจุดโทษไปเรียกได้ว่าช็อกแฟนญี่ปุ่นเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงท้ายเกมแบบสุดๆแล้วแล้วก็เป็นทางจาฮันบัตนะครับถือว่าเป็นคนที่ยิงจุดโทษเข้าไปเป็นประตูชัยของทางอิหร่านในเกมวันนี้ก็สองประตูต่อหนึ่งแล้วก็เล่นไปต่อสักประมาณนาทีกว่าผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลานะครับก็ เห็นว่าอิหร่านเนี่ยจบเกมด้วยชัยชนะไปได้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าการเปลี่ยนตัวของอิหร่านเนี่ยมาเปลี่ยนก็ในช่วงท้ายเกมเลยนะครับเรียกได้ว่ายุทธสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยกะไปถึงต่อเวลาเลยนะครับถ้าสมมติเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง เนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายที่ครองความได้เปรียบไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับแต่พอจบได้ในเกมเนี่ยก็ยิ่งดีไปใหญ่เลยสำหรับทางฝั่งอิหร่านในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเกมวันนี้เนี่ย ให้สรุปรวบยอดเลยนะครับก็คือเกมที่เพรสแดนบนกันเนี่ยเดือดดาลมากๆนะครับเป็นหนึ่งในเกมที่น่าศึกษาในการที่จะดูแท็กติกมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นเกมที่คุณภาพเลยนะครับในแดนหน้าเวลาไล่บีบกันเนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่ถือว่าผมชื่นชมสองทีมมากเลยเล่นกันได้ค่อนข้างที่จะ world class เลยในเกมวันนี้นะครับส่วนสิ่งที่เป็นตัวตัดสินเกมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับซึ่งในฟุตบอลระดับโลกอย่างเงี้ยนะครับก็เห็นได้ชัดนะครับวันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างชัดเจนว่าทั้งซูซูกิลูกนึงนะครับแล้วก็อิตาคุระลูกนึงเนี่ยก็สองจังหวะปุ๊บก็เป็นฝ่ายที่ฝ่ายมีความผิดพลาดมากกว่าในวันนี้สุดท้ายก็เป็นคนที่พ่ายแพ้ไปนะครับสำหรับทางญี่ปุ่นในวันนี้ก็ถ้ามาว่ากันถึงฟอร์มนอกจากสองคนนี้ที่เราจะโทษหนักๆหน่อยนะครับทางทางซูซูกิแล้วก็อิทาคุระนะครับก็ต้องบอกว่าภาพรวมวันนี้เนี่ยเกมค่อนข้างที่จะ drop ในองค์รวมเลยนะครับก็ ถือว่าความจริงเกมรุกวันนี้น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับรวมไปถึงสำรองที่ลงมาพวกมินามิโนะแล้วก็มิโตมะด้วยแต่ก็ไม่ได้ยกระดับเกมอย่างที่เล่าไปนะครับส่วนอิหร่านเนี่ย ก็ต้องชมพวกเขานะครับว่า แม้จะขาดตัวหลักอย่างเมดิตาเรมี่แต่ก็สู้ให้เห็นแล้วนะครับว่าบอลที่มีแท็กติกวิธีการอะไรเงี้ยก็จะสามารถสู้ได้สนุกนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยพวกเขาทำได้ดีมากๆเลยผมอยากยกนิ้วโป้งให้จริงๆเลยในวันนี้นะครับสำหรับทางอิหร่านเนี่ยว่าชาติถ้าสมมติมีแท็กติกที่ดีก็สามารถสู้กับใครก็ได้นะครับบนโลกใบนี้ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเราไม่มีความจำเป็นต้องกลัวเลยนะครับถ้าสมมติเรามีวิธีการที่ดีแบบอิหร่านอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นอะไรที่เนี่ยสรุปภาพรวมหลังเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับน่าสนใจเลยว่าแชมป์ปีนี้จะไปจบที่ใครนะครับเกาหลีใต้อิหร่านอย่างเงี้ยนะครับก็น่ามัดวัดกันมาเลยนะครับอิหร่านเนี่ยบอลแท็กติกส่วนเกาหลีเนี่ยจะวัดกันที่ความสามารถเฉพาะตัวอะไรเงี้ยนะครับก็น่าชนกันเหมือนกันนะครับคู่นี้หรือว่าจะไปรอคู่กาตาร์อุซเบย์ไปเป็นคู่ชิงหรือมามืดอย่างจอร์แดนอย่างเงี้ยก็น่าดูทั้งสิ้นเลยนะครับพอยักษ์ล้มไปอย่างนี้ทีมหนึ่งแล้วก็เรามาดูกันต่อดีกว่านะครับทัวร์นาเมนต์นี้จะเป็นอย่างไรกันต่อไปสำหรับช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็เวลาหมดหมดเวลานะครับขอบคุณที่ฟังมันจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกล้าบ้าบอลด้วยนะครับก็วันนี้ลาไปก่อนขอให้พบกันใหม่สวัสดีครับ